ปาร์ตี้ปีใหม่ของบริษัทนะครับ เป็นการรวมตัวของทีมงาน Gluta Story วันนี้นะครับเราจะแจกทุกคน ครับผม สวัสดีครับ ผมยอด Gluta Story ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านครับ แต่ว่าเราเซตบรรยากาศหน้าบ้านทั้งหมดให้เป็นปาร์ตี้ปีใหม่ของบริษัทนะครับ บริษัท Gluta Story เนี่ยคือทุกคนทำงานที่บ้าน ปีหนึ่งเนี่ยจะได้เจอกันก็คือ 1 ครั้ง <laughs> ก็คือวันนี้ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราก็เลยจะเป็นการรวมตัวของทีมงาน Gluta Story ไม่ว่าจะเป็นมหึหมา หรือว่าจะเป็นวัตถุดิบ แล้วก็เราจะมาจับของขวัญปีใหม่นะครับผมก็นัด6โมงนะกี่โมงอะ
ตอนนี้ทุ่มนะ
นั่นแหละก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าจะได้รวมกันทั้งหมดอันนี้คือหมาตากล้องนะครับมันอยากออกกล้องให้มันออกหน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานกันเลยครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เนี่ยครับมารยาทของพนักงานเราต้องทักหมาก่อนทักเจ้าของบริษัทนะครับ
ทำซับค่ะแล้วก็แปลซับค่ะ
อย่างนี้ปะชึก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 
จะ เอาตามที่สบายเลยค่ะ
เป็นไงยากไหมแปลซับ
พี่ไม่น่าถามเลยเนาะ
โอ้ยถอนหายใจเลยแปลซับนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ถ้าเกิดว่าวันนั้นไม่มีงานก็ทั้งวันนะ
เฮ้ยแต่คนชมบ่อยใช่ไหมคนชมบ่อยบอกอ่านแล้ว
ใช่โอ้ดีใจมากขอบคุณทุกคนนะคะ
เฮ้ยมันมีคนแบบพยายามมาแบบเรียนภาษาอังกฤษกับซับไตเติลของเราเลยนะ
โอ้จริงปะ โอ้ภูมิใจมากเลยเนี่ย
เตรียมของขวัญแบบใบ้หน่อยใบ้หน่อยเป็นอะไรมา
มันเป็นอะไรที่คิดว่าถ้าเกิดว่ามีหมาก็น่าจะพังค่ะ
แล้วคาดหวังอยากจะได้อะไร
สร้อยทองอันนึงก็ไม่น่าจะ
สร้อยทองเฮ้ยคราวที่แล้วได้ดีกว่าฮะและนี่คือพนักงานคนต่อไปของเรานะครับผม
ป๊อปค่ะมาจากรายการวัตถุดิบ
แค่นี้แหละมันนะพอละ เอาอะไรมาจับบ้าง
เห็นแล้วนึกถึงเราเห็นหนูแล้วนึกถึง
พระเครื่อง เปิดตัวอ้อมโลก แม่ วันนี้มาชุดนี้เหรอ
ไม่หนูถืออีกชุดหนึ่ง
เดี๋ยว วันนี้เรามีประกวดด้วยวะ
ประกวดชุด
นี่
ไม่มีใครเอามาประกวดเลย
ตุน
ครับ
เฮ้ยนี่ตากล้องของเรานะครับ
สวัสดีครับ
แค่นี้แหละ
ครับผม
เราเตรียมอะไรมาจับ
เป็นของที่แบบผมใช้ประจำชอบใช้อะไรเงี้ยครับ
ถุงยางอนามัย
ใช่ครับผม
วันนี้อยากได้อะไรกลับไปบ้าง
ได้เงินครับผม
<laughs> พูดตรงเกินพี่กล้าทำหน้าที่อะไรครับผม
เป็น editor ครับผม
เป็นไงบ้างพี่ตัดต่อมือถือหมา
ก็ดีครับสนุกดีอดนอนบ้างซึ่งนั้นไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าผมเต็มที่กับงานอยู่แล้ว
นี่ วันนี้เอาอะไรมาจับของขวัญ
เป็นของนิ่มๆเป็นของนิ่มๆผมห่อของขวัญด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิตสิ่งที่มีคุณค่าก็คือกระดาษห่อของขวัญของผม
จริงไหม แล้วข้างในอะพี่ทิ้งได้เลย
ข้างในก็แล้วแต่
ดีครับชื่อมิมครับทำ motion ทำ2รายการเลย
ทำไมถึงทำเยอะจังอะ
มันไม่มีใครหรอก <laughs> ไม่มีใครทำ
มันคือหมากับวัตถุดิบต่างกันยังไงบ้าง
มันต้องเปลี่ยน motion คนละแบบ
คนละสไตล์ฮะ
แล้วก็คนละคนด้วย อ่ะไม่ใช่
วันนี้เตรียมอะไรมาห่อ
เป็นแผ่น
วันนี้คาดหวังอะไรบ้าง
ไม่ได้หวังอะไรพี่จริงๆคืออยากมาเล่นกับเด็กๆ อย่างเดียว
ตำแหน่งอะไรครับผม
พิธีกร
นี่ดูดีวันนี้เตรียมอะไรมาจับของขวัญใบได้ปะ
ไข่มาแผง
เอวแม่ลูก
ตีฉาบพี่ตีฉาบ
เอาวางได้ยังอะ
วางเลยวางเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ให้พี่ฮะ
ใช่ครับผมเฮ้ยใช่มาจับฉลาก
เต้ editor ครับ
วันนี้ทำวัตถุดิบครับผมทำอาหาร
ไม่ได้ตัดต่อ อันนี้ของมีอะไรบ้าง
เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้
จะได้ของอะไรบ้างจากที่นี่
ปีนี้ผมต้องได้ทองเลย
เฮ้ยเอาของใหญ่เลยว่ะและตอนนี้นะครับ สนิมก็ได้ออกมาต้อนรับพนักงานของเราทีละคนด้วยการคาบของเล่นมาให้แล้วก็ให้ทุกคนชักกระเยอะกับเขาสนิมบอกว่าเอา motion graphic แบบนี้มันปึ๊บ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 แบบนี้เลยพี่มิม
เดี๋ยวไปแท็กเองนะลูก
บอกอัพ
โบมาหาเสียงวะเนี่ย
เบอร์อะไรโบ
พี่รู้ไหมว่าแยมได้นอนกี่ชั่วโมง โดนแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วพี่ส่งมาวันเสาร์ว่าพี่รู้ ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรพี่
ปกตินอนกี่โมงครับพี่แยม
ธรรมดาก็ไม่เกินเที่ยงคืนค่ะ
วันที่มีงาน
ไม่ได้นอนค่ะ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุน
ขอเพลงเต่างอยเขาทำท่าแบบ
ไม่อยาก
นิ่งนิ่งไม่อยากจะร้องก็เลยบอกว่าเจ๊มีตังค์นะนี่นี่นี่
ต้องงอยรอคอย ต้องงอยรอคอย ต้องเอาไม่
เต่างอย จะเต้นยังไงวะเนี่ยเอาไปก่อนเลย
ไหนไหนแบงค์อะไรดูดิโอ้โหเรียบร้อยแบงค์20
ขอเพลงฝรั่งหน่อย
You're the coffee that I need in the morning. You're the sunshine and the rain when it's raining. Won't you give yourself to me? Give it all.
जंगली बैल जंगली बैल जंगली बैल बजे, पब्लिक नाचे लुंगी पहन के तू भी ले ले मजे। हे जंगली बैल जंगली बैल जंगली बैल बजे, जंगली बन जा बिना नहा के मैं हंसू।
และหลังจากนี้ขอเชิญทุกคนพบกับการประกวดแต่งกายดีเด่นประจำปี 2200 ประจำปี 2563 ณ บริษัทกลูต้าสตอรี่จำกัด ผู้เข้าประกวดของเรามีทั้งหมด 5 ท่านด้วยกันนะครับ คนแรกของเรานะครับก็คืออ้อมโลก อันนี้คือคอนเซ็ปต์คือเป็นยังไงบ้าง
ยังไงก็เป็นประตูบ้านแล้วก็จะมีบอกวันคริสต์มาสไงวันคริสต์มาสแล้วก็จะมีถุงเท้าไว้เอารับของขวัญค่ะ
เป็นลูกบิดใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้อ๋อทำไมถึงมีกล่องเคอรี่ด้วย
สั่งพัสดุ
detail อะ creative creative อ่ะขอเสียงปรบมือให้อ้อมโลก เกื้อมาดี
เป็นนักบวชแล้วกันครับ
นักบวช
เกี่ยว
ตัวดราม่า แล้วขอเสียงปรบมือให้เกลือ ต่อไปเป็นฝั่งวัตถุดิบกันบ้างนะครับผมขอเชิญเจ๊กุ๊ก เฮ้ย เฮ้ยหน้าขาวด้วย
เอวแม่ลูกสุดซ่าค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นอะไรครับ เป็นอะไร
เป็นเอลครับ
เป็นอะไรครับเป็นอะไร
เป็นคนครับ
วันนี้คิดว่าจะได้รางวัลไหม
โอ้ทำขนาดนี้แล้วนะดูสินี่
โอ้ยเออว่ะเอาเราเสียงปรบมือให้เจ๊กุ๊ก
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปป๊อป
โอลาฟไง
โอลาฟเหรอ
คลิปแต่เขาทิ้งแล้ว
สรุปก็คือไม่ลงทุนเอาเขามาแล้วยังจะมาเอาตังค์เขาฟรีอีกขอเสียงปรบมือให้ป๊อป หมั่นไส้คนนี้เหลือเกินขอเสียงปรบมือให้แวว เฮ้ยมีเสียงกุ้งกิ้งด้วย
วันคริสต์มาสก็ต้องมีต้นคริสต์มาส
นี่คันไหมถามตรง
คัน
มีรองเท้าใช่ปะ ทำไมต้องมาห้อยตรงแว่นตา
โอลาฟเอามาใส่
ถ้าเขาชนะเขาจะได้แบ่งให้ไง
ขอเสียงปรบมือให้แววครับ ทุกคนยืนเรียงให้กรรมการให้คะแนนถ้าพร้อมแล้ว ยกมือ เพื่อ เจ๊กุ๊ก ใครโหวตป๊อปยกมือ คนชอบเลยแววยกมือ เราจะประกาศ3รางวัลจากที่3ไปที่1ที่3นะครับ
เจ๊กุ๊ก เจ๊กุ๊ก 1,000 บาท ที่2ออมโล
โอ้ยคุณภาพได้ 2,000 บาท และรางวัลที่1
แล้ว
แล้วแววได้รับรางวัลไป 3,000 บาท กับน้องยุงรับด้วย
สไตลิสต์
แล้วชมเชยได้คนเท่าไหร่
500 บาท
ชมเชยได้คนละ500
ป๊อป300พอหักก่อนชุดกู แบ่งกูด้วยนะ
ตัวหารเยอะเหลือเกิน อีพันเนี่ยเจ๊ทั้งนั้นเลย
คิดด้วยเหรอ
คิดสิ
อันเนี้ยเนี่ย
เลยนะ
แต่ที่ซื้อมานี่เงิน
หักค่าของไปที่เหลือก็เอามาแบ่งกัน
กวางเรนเดียร์ไง
จัดการไปเลยจัดการมัน
ก่อน
เรียบร้อย
คนแรกที่จะจับในวันนี้ก็คือผมเองนะครับผมจับ เบอร์8เบอร์8ของตุลนะครับตากล้องของเรา
แกะเลย
กล้องฟิล์มกับกระเป๋ารู้เลยว่าทำไมมันซื้อ2อย่างเพราะว่าอันนี้ตังค์ไม่ถึงอันนี้ก็เลยต้องมาซื้ออันนี้ด้วยอันนี้สะพายไปเล่นเซิร์ฟใช่ไหมก็ถ่ายรูป
ใช่
นี่นะครับผม
เบอร์10ครับ
ของแยมเว้ย
แป้งสีจันหรือเปล่า
โอ้ยรองเท้า
ครับ
พอใส่แล้วน่ารัก
นี่ไง
ของป๊อป
โอ้โหทำไมแยมต้องจับของพี่วะพี่ก็ถ่ายรูปกับแยมมาดิ
แต่ว่าสวย
อ๋อพี่ยอดบอกว่าสวยพันสวย
ทำผมใหม่ไงไหนดูดิ นี่
โอ้
มีตั้ง2ใบนะ
เก็บความเย็น
เก็บได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อุ้ย
เอาขาดเลย
9 ลูก9 ลูก
9
นกยูงยูงปิ่นโตเหรอ อะไรอ่ะโคมไฟพอดีเลยจะได้ไปหัวนอนแบบโรแมนติก
เบอร์
5เบอร์5ของใครเอ่ย
ของพี่อ้อม
เอ้ย
น้ำหอม
สเปรย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้6ค่ะ6
อ้าวเบอร์เขา
6ของส้ม อะไรวะอะไรวะอะไรเหรอ
เดี๋ยวฟิลเตอร์
อ๋อ เครื่องทำน้ำหอมแบบควัน
ได้11เจ๊ง
อุ้ยน่ารักนี่เป็นเครื่องต้มไข่ไฟฟ้า เหมาะกับพี่ยอเลยอะ
เจ๊คุกล้ำว่าล้ำ
เราต้องล้ำเพราะมาทีไรต้องไปซื้อไข่ต้มเซเว่นทุกทีเลยแม่ควรได้14บอกก่อนนะอย่าเอา14นะลูกนะแม่ลุ้นเองได้ไหมลูก
เบอร์7
เบอร์7เบอร์7ของมิม
ไม่ยังชั่ว
เหรอ
เครื่องคิดเลขป่ะเนี่ย
ไม่ใช่เป็นบอร์ดเกม werewolf ไว้เผื่อไปออกกองอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเล่นกัน
เฮ้ยเหมาะกับเราอยู่เพราะว่าเราไปออกกองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่เหมาะกับเจ๊
เฮ้ยเดี๋ยวก็เล่นเป็นไงเวลาเล่นกับแกงวัตถุดิบไง
เบอร์2
เบอร์2
อันนี้เนี่ยถุงเท้า
แล้วก็หมอนครับจะได้นอนจะได้นอน
ถุงเท้ากับหมอนมันมีความเชื่อมโยงกันยังไงวะ
ก็นอนแล้วก็อากาศหนาวๆก็ใส่ถุงเท้า
อ๋อ โอ้โห จีเนียส
เหลือน้อยแล้ว
มอบให้น้องโอ้โห หนักแย่เลย
ที่ห่อหรือขยุ่มมา
อันนี้มันจำเป็นต้องใช้
เหรียญแหละ
ตรวจรางวัลหน่อย
ไหนของโบมีจับหรือเปล่า
โอ้เหรียญ5เหรียญ10เอ้ยได้อยู่เป็นเงิน
600 บาท
เฮ้ยกำไร
จะเอานี่ไปสมทบทุนในกระป๋อนะครับนั่งกระป๋อกลับ
ได้ของใครอันนี้ของพี่ก้อยใช่ไหม
แมวได้ของพี่ก้อยนะครับ
ไม่ใช่ voucher มานะพี่ก้อย
บีบไปให้จับรางวัล500แต่แววได้ 2,000 บาทนะครับโอ้โห
ลงทุน600หักลบกำไร ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
พี่ก้อยเขาเป็นเมนลูกชิ้นนะครับเขาชอบตัดขนให้ลูกชิ้นให้ลูกจับให้
เอาไหนพี่ยอดจับ
นี่ได้แล้วพี่ก้อยเบอร์3
พี่ยอด
มือให้ตัวเอง ส้มเป็นคนห่อให้นะครับผม <laughs> มาเลยสองคนมาแลกกัน
อ้าว editor สองคู่เลย
editor ของมหึหมากับวัตถุดิบนะครับได้ของเองนะฮะ โหหมดกันเขาอุตส่าห์ห่อตั้งนาน
ผมห่อของขวัญด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิต
ห่อครั้งแรกในชีวิตลืม
เฮ้ย
หมอนรองคอ เหมาะกับคนนอนน้อยอย่างพี่เมกานะครับผม
อันนี้ก็หมอน
นี่ก็ไว้นอนเหมือนกัน
เฮ้ยนี่ดีอ่ะเฮ้ยนี่ชอบครับ
เขามีหมวกด้วย
มีหมวกคริสต์มาสเป็นเวอร์ชันคริสต์มาส
แก๊งนอนน้อย พวกนอนน้อยมันได้หมอนหมดเลยว่ะ
อินสแต็ก
ความแบ๊วของพี่เมกานะฮะโอ้โหหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผม โอ้โห
อุ้ยเครื่องทำกาแฟ
โอ้โห ทำไงครับ
ทำไงครับ
นี่ power bank ใช่ไหม
power bank 25,000 แอมป์นะครับ
เบอร์2ครับ
มันเป็นเครื่องปั่นอะเครื่องปั่นที่แบบว่ามันมีหลายหัวแล้วมันก็แบบเป็นแก้วไปด้วยนะ
โอ้โห ลำโพง JBL จงมาโลน
ได้ครับ
เดี๋ยวเราได้เยอะกว่าเขาจะงองแงอะไรอีกวะเป็นลำโพง JBL เหมือนกันนะครับ
อย่างดีอย่างดี
อันนี้ก็ดีเต้อันนี้ก็ดี ลำโพงที่บ้านเยอะแล้ว
ของขวัญจากหมาที่บ้านเราเอง
นะครับ
ก็ของพี่กับพี่ยอดด้วย
ต้องได้ทองอะวันนี้
คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับรางวัลใหญ่ที่สุดนะครับก็คือทองคำมีอยู่2ถุงด้วยกัน
ลุ้นแทนอะเราไม่จับคนแรกอะ
คุณคือผู้โชคดีได้ทองคำ
ผมบอกแล้ว มันมา
เต้ได้ทองคำไป พรุ่งนี้นะครับก็สามารถเจอเต้ได้ที่ร้านจำนำนะครับ ไปไม่ได้ ว้าว
ไม่มันได้มันหมอเนี่ย
พี่ยอด
ลองแกะดูนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ว้าว
เฮ้ยตัง 1,500 บาท ฝั่งนี้กับอันนี้เอาอะไร
ได้ของลูกชิ้น
ลูกชิ้น เป็นไข่ออร์แกนิก 100%
แกะดูมันเขียวเยอะจัง
500 บาท
แล้วก็มี
เหรียญด้วย เชนเดี๋ยวนะ เชนเดี๋ยวนะเก็บตังค์ได้แค่นี้เหรอลูก
กอลลัมครับกอลลัม
ก็เป็นทองเหมือนกันฟอริโรลโช
ไหนแกะนี่แกะ
จาน 2,000ครับผม
ครับแล้วขอบคุณครับ
ไม่ใช่เอาเงินไปตรวจสุขภาพเพราะว่ากินโฟเรโล
ไม่ทองก็ของต้าแล้วค่ะ
ไม่อยากได้ของหนู
ของส้มก็ได้
โอ้ยของพี่ส้ม
เหมาะกับเจ๊กุ๊ก
โอ้โห
มันเหมาะกับเจ๊ ไอเนี่ยสำคัญสุดเลยว่า 5,000
โอ้ย
ถ้าเกิดว่าออกแล้วไม่ถูกอย่างน้อยเราก็มีอันนี้เป็นคนคิดการไกลเนี่ย
มันวัดไซส์มาพอดีแล้วทองอ่ะ พี่กูต้าปะวะมีสระเอกทาร่า ได้วาย
นี่ไงไม่ต้องกินน้ำมันมะพร้าวแล้ว
560.50 สตางค์
เหมือนเลย
5 คนนี้ใครจะได้ทองคำของเราไปนะฮะหลับตาทุกคนหลับตา ยื่นมาข้างหน้าอย่าดู คุณได้ทอง
500 บาท
เฮ้ย สนิมมีอะไรบ้าง
ลอตเตอรี่หนึ่งชุด
สนิมได้50 บาท
65 บาท
ได้เท่าไหร่ครับ
ช็อกโกแลต 3,000 อ่ะ
โอ้ โอ้ย ปิวปิวปิว
2,000
โอ้ยวันนี้เท่าไหร่เนี่ย จัมโบ้
โอ้260พี่กาลากุตา
พอได้ตังค์ปุ๊บรักเลย
โอ้ยกูตาจูบด้วย
ทุกคนครับคือพวกเรามีอะไรจะสารภาพอย่างหนึ่งก็คือ ปีนี้ช่อง YouTube กลูต้าไม่ถึง1 ล้านนะครับแต่ว่าทุกช่องทางของเรารวมกันแล้ว3 ล้านเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะ แจกทุกคน 10,000 บาทครับผม เอาตังค์มาโปย
ปีหน้า4 ล้านซับ
สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่จ้าขอบคุณนะที่อดนอน วันใหม่นะคะ อดนอน ขอให้พี่สวยๆร่ำรวย ขอให้พี่สาวร่ำรวยสวย
ขอให้นี่ตากล้อง
ขอบคุณครับ
ขอให้บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์
โอเคครับและทั้งหมดนี้ก็คือมหึหมาปาร์ตี้ New Year นะครับผมตอนนี้พวกเราขอตัวไปปาร์ตี้กันก่อนนะครับและสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันใหม่ปี 2021 โยนไปโยน
ได้